จะมีน็อตห้าตัวนะครับ Gree หนึ่งสองสามสี่แล้วจะมี ตรงกลางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้จะมีฝาปิดนะครับ ดันฝาขึ้นแล้วก็ถอดได้นะครับไม่ถอดได้นะครับ แล้วก็ต้องถอดตัวดิสเพลย์ออกนะครับ น็อตอยู่สองตัวนะครับยึดดิสเพลย์ อ๋อรุ่นนี้ตัวใหญ่หนึ่งหมื่นหมื่นแปดนะครับ มันจะมีน็อตหกตัวนะครับ ด้านล่างจะมี สามเลยนะครับ บนสี่ล่างสามครับ ตัวใหญ่ ถ้าตัวเล็กจะมีแค่ห้านะครับ แล้วก็ ยกด้านบนขึ้นนะครับ ก่อน เฮ้ยติดอะไรวะ โอ้ โอ้ยก็จะออกแล้ว โอ้ น่าจะยังไม่เคยถอดนะครับตัวนี้ แน่นสุดๆ โอ้ย ยอดเลยนะครับ ต่อไปก็ ถอดบานสวิงนะครับ
หยิบหยิบหยิบไว้น่ะเดี๋ยวจะร่วงแล้วน่ะ
ไหนนี่ ถอดบานสวิงนะครับมันจะมี ตัวคลิปล็อกอยู่ตรงนี้ดันออกได้เลย สองตัว เห็นไหมเนี่ยคลิปล็อก เสร็จแล้วก็ โกงออกเลยดึงออก เสร็จแล้วก็ ก็ถอดไอ้ฝาตัวนี้ออกก่อน ฝาครอบตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็มีน็อตขันสายกาวอยู่เส้นหนึ่ง ถอดน็อตขันสายกาวออก ถอดตัว thermo เขาเรียก thermo หางแดงหรือว่า ตัวจับจับน้ำแข็งนะครับ thermo น้ำแข็ง ปิดที่มันท้ายนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็จะมีน็อตยึด บอร์ดอยู่สองตัว ล่างตัวหนึ่ง แล้วก็บนตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ถอด thermo นี่ออกก่อนก็ได้นะครับ ก็ยกขึ้น จะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ ค้างไว้อย่างนี้ ทีนี้มันจะมีน็อต ครอบมอเตอร์อยู่ สามตัวนะครับน็อตครอบมอเตอร์มีสามตัว ต้องถอดเพื่อจะขันไอ้น็อตที่ว่ายึดโบนะครับถ้าไม่ถอดตัวนี้จะ คลายน็อตยึดโบไม่ได้ แล้วก็มาถอดน็อตด้านนี้ สองตัวนะครับ ยึดตัวแผงคอยเนี่ยสองตัว เสร็จแล้วก็จะยก ตัวนี้ขึ้นได้แล้ว ทีนี้เราต้องมา ถอดน็อต ยึดโบนะครับมันจะอยู่ด้าน ด้านในนี่เลย อ๋อมีน็อตด้านบนอีกตัวหนึ่ง น็อตด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับ คลายออก สองตัวเลยอีกด้านในสองนะครับสอง สองตัวเลยยึดอยู่ด้านใน แล้วก็จะยก ฝาขึ้นได้ละ ยกฝาได้แล้วทีนี้ก็ แย่ควงเข้าไปขันนะครับ โอเค ขันเสร็จแล้วแล้วก็ ยกถอดได้เลย โอ้โหน้ำขัง ด้านนี้ก็จะมี บูทรองอยู่ต้องงัดขึ้นนะครับ งัดบูทรอง บูทรองออกนะครับ ก็ดึงออกได้เลย อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้มันสะอาดยิ่งขึ้นเราก็ต้องถอดไอ้ เถิบไม้ใกล้เลย ถอดตัวนี้นะครับบังคับทิศทางลมออก ก็คืองัด จะมีตัวล็อกอยู่สี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับ มีหกล็อก กงแบนงัดออกได้เลย งัดได้เลย แล้วดันขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวหน้านี่มันจะมีเงี้ยงอยู่ก็ดันออกได้เลย เงี้ยงล็อกอยู่ ไปเลย อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ด้านข้าง นี่นะครับ เลอะ นี่ก็คุมล้างได้แล้วครับ โล่งหมด ก็จะโล่งเลยนะครับคุมล้างได้แล้วทีนี้ ไอ้ปัญหาถาดน้ำทิ้งนะครับ เราก็จะยกอย่างนี้ แล้วก็ ล้าง ยกอย่างนี้นะครับแล้วก็ฉีดล้างได้เลยครับเนี่ย ก็จะ จบปัญหาที่ว่าถอด ถอดถาดน้ำไม่ได้นะครับ ฉีดได้เลยยกฉีดได้เลย ฉีดถาดได้เลยนะครับ โอเคติดตามต่อไปนะครับ ท่อน้ำทิ้งนี่ก็ต้องถอดนะครับด้านใต้นี้ นี่นะครับท่อน้ำทิ้ง จะมีคลิปล็อกอยู่ ด้านบนนี้ นะครับ ต้องเอาคลิปล็อกออกแล้วก็ดึงลงเพื่อฉีดฉีดท่อให้ ให้มันสะอาดไม่ให้เมือกอะไรมันติดนะครับ มาดูการถอดไอ้ฝา การล้าง อันดับแรกฉีดล้างท่อน้ำทิ้งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ เมื่อเรางัดท่อน้ำทิ้งออกมาแล้วเราก็ฉีดล้างท่อน้ำทิ้งไปก่อน เสร็จแล้วเวลาถอดถาดน้ำเอ้ยเวลาฉีดถาดน้ำทิ้งนะครับเราก็ยกขึ้นแล้วก็ฉีดนะครับ แผงหลังต้องอย่าลืมอย่าลืมฉีดนะครับแผงหลังเนี่ย เพราะว่ามันถ้าตันนี่มันก็ทำให้แอร์เย็นน้อยลง แล้วก็เสียบท่อนทิ้งก่อนเลยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวจะลืมนะครับ เสียบไปเลย ก็ เอาผ้าแดงในตำนานออก ต่อแผงสักนิดนึง ต่อไปมาดูวิธีประกอบกันนะครับ จะถอดแผงนี้ ลงไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ เมื่อกี้ใส่ขึ้นมาเพื่อสะดวกในการล้าง ยกขึ้นเลย ก็ เอียงไว้ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่โบ ก่อนเลยอันดับแรก ยกขึ้นนะครับ แล้วก็สวม เหมือนเดิม แล้วก็เอาออกนะครับ นี่เวลาใส่มันจะมีเหลี่ยมอยู่นะครับ ต้องดูนิดนึง ใส่ให้ตรงเหลี่ยม เหลี่ยมขันน็อต แต่จริงมันใส่ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเวลาขันน็อตต้องขันให้ตรงเหลี่ยม มันจะได้ไม่จิกแกนเป็นรอยแล้วเวลาถอดมันจะ ทำให้ถอดยากนะครับ ครั้งต่อไป ถ้าเรา ใส่ไม่ตรงไปตรงเหลี่ยมมัน มีเหลี่ยมร่องนิดนึง แล้วก็ใส่ ตัวรอง วูด แล้ววางมันก็จะลงล็อกพอดี นี่แล้วก็ มาขัน ขันตรงนี้ต้องต้องต้องใช้ไฟหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจะมืดหน่อยข้างในมองเห็น ก็ขยับให้มัน พอดีพอดี แล้วก็ยก เดี๋ยวหาอะไรรอง จะได้ง่ายนะครับ เจออีกค้อนเลยนะครับ ลองไว้หน่อย อย่างนี้ อ่ะลองไว้นิดนึง จะได้ ขันง่าย มันยากอยู่ตรงนี้ตรงเดียวครับ ขันให้แน่น ดูหน่อยว่ามันตรงร่องไหม ตรงร่องก็โอเค ก็วางลง เหมือนเดิม ให้เข้าร่อง แล้วก็หมุนดู หมุนดูถ้าติด อาจจะไม่เข้า นี่นะครับหมุนดูถ้าลื่นก็โอเค แต่ว่าตำแหน่ง ตำแหน่งใช้ได้ ตอนนิดนึงนะครับเมื่อกี้ พลาดขั้นตอนไปนิดนึง ก็คือก่อนจะใส่โบนะครับต้องใส่ ตัว ชุดนี้นะครับชุดบังคับทิศทางลมนี้ก่อนนะครับ ใส่ตัวนั้นตัวนี้ก่อนแล้วค่อยใส่โบเข้าไปนะครับไม่งั้นมันจะใส่ตัวนี้ยากก็ใส่ได้แต่ต้องยกโบแล้วมันลำบากนะครับ ถ้าใส่ไปก่อนจะสะดวกกว่า นี่ก็ ใส่ cover นะครับ เอา ตัว display ยัดเข้ารูนี้ แล้วก็ สวมเข้าไปจากล่างขึ้นบนนะครับ ล่างขึ้นบน ดูให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดันเข้าไปเลย ดังกึบอย่างนี้นะครับ มันสมที่มันถอดยากนะครับเพราะมันกึบเลยเข้าแล้วแน่นเลย ตามนี้นะครับ โอเค วิธีใส่บานสวิงนะครับ ก็ใส่ด้านไอ้มอเตอร์ไปก่อนมอเตอร์มันจะมีเหลี่ยมของมันอยู่ ใส่ด้านมอเตอร์ให้เข้าไปก่อน ยัดให้เข้าเหลี่ยมมันนะครับแล้วก็ งอนิดนึงงอนิดนึง เพื่อให้ด้านนี้เข้า เสร็จแล้วก็ใช้คลิปล็อกของมันนะครับดันกดเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับ ล็อกอย่างนี้เลย กดเข้าไปเลยได้ละ อย่าไปนี่โยกแรงนะครับเดี๋ยวมอเตอร์เกียร์ เกียร์จะพัง เบาๆค่อย โอเคครับ ทีนี้การใส่ฝา ฝาเปิดปิดไอช่อง service filter นี่นะครับ ยัดเข้าไปเลยตรงๆนะครับ กดเข้าไปตรงๆเลยก็จะเข้าล็อกเองนะครับ ตรงนี้เองได้ละ ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็มันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับมีล็อกมันอยู่เราดันดันให้เข้าล็อก หันหน้า display ออกเข้าเข้าหาตัวฝานี่นะครับ ดันให้เข้าล็อก แล้วก็ขันน็อต เสร็จแล้วก็จัดสายตัวนี้ ให้เข้าที่ สายเข้าที่นะครับ ฝา เสร็จแล้วก็ on breaker นะครับ test เย็นฉ่ำเลยครับ ขอจบแนวทางการ ถอดล้างแอร์กรีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจช่างกรด้วยนะครับผม สู้ๆครับ